ครับ มาดูคลิปสั้นแต่มีสาระนะครับ ในภาค power ก่อนหน้านั้นที่ทำไว้ว่า เดี๋ยวผมจะเอา single line มาให้ดูนะครับ single line คราวก่อนที่ผมทำคลิปไว้นะครับ มันจะ บอกว่า ตู้ทั้งหมดเนี่ย เอส ที เอ ศูนย์ สี่ ที่เป็น power ทั้งหมดนะครับ ว่าเอา main มาจากไหน ทีนี้เรามาดูนะครับ ถ้ามีอยู่ในตู้ของตัวนี้ที่มันชื่อว่า เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง เราก็มาดูว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ซึ่ง A เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือตู้นี้นะครับ ตู้ใหญ่ตรงนี้นะครับ ส่วน main ที่จะเอามาจ่ายให้กับอของ เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง นั้น ซึ่งทางใน Single Line เขาจะบอกว่า by by e ไฟฟ้าเลยครับ contractor ก็คือจากผู้รับเหมา ของไฟฟ้าระบบไฟฟ้านี่แหละครับ อี อี เขาก็ Elect Electric Electrical นะครับ contractor ก็คือผู้รับเหมาของไฟฟ้าที่จะดึง main มาจ่ายให้กับตู้ ในส่วนนี้นะครับนั่นแปลว่า เราของเราเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าติดตั้งตู้ในบริเวณบริเวณนี้นะครับ ส่วนภาค main ที่จะมาจ่ายตู้เนี่ยคือผู้รับเหมาของไฟฟ้าก็คือทำรับเหมาระบบไฟฟ้าอีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นรับเหมาภาค power หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขากำหนดมานะครับ ซึ่งผู้รับเหมาก็เอามาจากไหนก็เอามาจากตู้ เอ็ม ดี บี นะฮะคือตู้ เอ็ม ดี บี นี่คือเป็นตู้ ออกมาจากหม้อแปลง คือจากหม้อแปลงแล้วมาเข้า เอ็ม ดี บี ก็คือเป็นตู้ main ทั้งหมดที่ควบคุมทั้งโปรเจกต์พูดง่ายๆแล้วส่วนพวกนี้เป็นตู้ย่อยๆ ที่จะเอา main มาแต่ละจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูเฉพาะ single line ที่เขาเขียนว่าของ เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งจากตู้เราก็จะเห็นว่ามันไปจ่ายให้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือ เอส ที เอ ศูนย์ หนึ่ง เอส ที เอ ศูนย์ สอง เอส ที เอ ศูนย์ สาม เอส ที เอ ศูนย์ สี่ เอส ที เอ ศูนย์ ห้า ครับ เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างก็เป็น เอส ที เอ ศูนย์ สอง นะครับ เอส ที เอ ศูนย์ สอง ก็เอามาจากตู้ ตัวนี้นะครับ เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ main จากตู้ตัวนี้นะครับ แล้วดึงมาจ่ายให้กับ เป็น load center ตรงนี้นะครับ เป็นแผงควบคุมด้าน power จากแผงควบคุมนี้ก็ไปจ่ายให้ตามจุดต่างๆ ที่มันบอกว่า to เอส ที เอ ศูนย์ สอง ก็คือตัวนี้ก็ต้องมากินจากตู้โหลดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ศูนย์ สอง หมดแถวนี้นะครับ ถ้าแถวนี้ดูดีๆจะเป็น ศูนย์ สอง หมดเลยนะครับ ส่วนมาอีกแถวหนึ่งมันจะเป็น ศูนย์ สี่ กินจาก ศูนย์ สี่ แล้วก็ดู ศูนย์ สี่ มันอยู่ตรงนี้แปลว่า main เอาจากตรงนี้ฉะนั้นแผง main จากตรงนี้ก็จะลากยาวมา มาเอา main จาก เอ เอ็ม ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็มาเป็นต่อๆกันนะครับ จาก single line แต่ทีนี้แต่ละตู้ของ single line ที่ก็บอกว่าสายของ เอส ที เอ ศูนย์ สอง ตรงนี้มันใช้ตู้ไอ้มันใช้สายขนาดเท่าไหร่เขาก็บอกสเปคไว้ว่า ซี วี ก็คือเป็นสาย ซี วี สี่ เส้นนะครับ ขนาด ห้าสิบ square mil นะครับ แล้วก็สายกาว สิบหก square mil in cable tray สามร้อยคูณหนึ่งร้อย ก็คือไปกับ ใช้ราง cable tray ก็คือใช้รางตรงนี้ครับ ที่เขาเขียนว่าเนี่ย cable tray นะครับ ตรงนี้ นะครับ ไปหาตัว ตัว main นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีเราดูของภาค power เราก็จะรู้เลยว่า main แต่ละตู้แต่ละขั้นตอนเนี่ยดูจากตรงไหนก็ดูจาก single line และดูจาก cable lead ต่างๆนะครับทำให้เรารู้ว่าเราต้องใช้สายขนาดเท่าไหร่ ใช้ท่อในการเดินหรือใช้รางในการเดินเนี่ยมันใช้รางขนาดเท่าไหร่ ก็ดูจากพวก single line และ cable lead และมันก็จะดูแต่ละจุดความหมายที่เขาเขียนไว้มันก็มีเขาเรียกว่า สื่อถึงอะไรนะครับ เราก็ต้องมาดูให้ครบถ้วนก่อนที่ทำการติดตั้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ